เวลาเดินแล้วมันว่านี่ ครับวันนี้กู้ภัยดงหม้อทองนะครับ ได้ติดตามดู น่าจะเป็นผู้ป่วย ทางจิตนะครับ ตอนนี้เดินอยู่กลางถนนไม่ยอมหลบรถ หรือให้รถ ต้องหลบนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เสพยามาหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ ตอนนี้กู้ภัยดงหม้อทองก็กำลัง ดูนะครับดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับก็ต้องคอยดู ว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง อาจจะเสพยามาหรือเปล่าอาจจะเป็นคนบ้าประสาทยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เดินอยู่กลางถนนครับ เดินอยู่เส้นกลางถนน ไม่ยอมหลบรถนะครับ
สี่
ดูแล้วก็รูปร่างก็ดีนะครับไม่ผอมไม่ อะไรก็มี ยังไงนะครับถ้าเป็นผอมๆหรือว่าเป็นพวกขี้ยานี่ดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่ อาจจะเป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับอันนี้ก็เลยต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามดูพฤติกรรมอยู่ตอนนี้ จากกู้ภัยดงหม้อทองครับกู้ภัยดงหม้อทองตอนนี้กำลังติดตามดูนะครับ เป็นผู้ป่วยทางจิตหรือยังไงนะครับเดินอยู่กลางถนน ตอนนี้ก็ติดตามดูอยู่นะครับ ไม่ได้รับแจ้งนะครับมาเจอโดยบังเอิญนะครับบังเอิญกลับบ้านเลยมาเจอพอดีนะครับ ก็เลยต้องติดตามดูนะครับดูพฤติกรรมต่อไป
นี่จะเปิดไฟวิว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 เห็นจังเนี่ย คือพอคอยเปิดไฟวิววิว
พี่ลีบอก มันคือโล
คอยเห็นไฟวิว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 
ทั้งตอนในคลิปนะ
ผมเห็นไฟของบ้านไงเห็นสีบ่ พ่อคอยเปิดวิววิว
พอมึงเปิดหน่องวิววิว
ว้าปิดวิววิวแม่
นี่แบบวิววิว
ปิดบันไดล่ะ
นั่นน่ะวิววิว มันเป็นสีน้ำเงินน่ะบนในกระจก
พ่อปิดวิววิวมึงไหน
บ่ต้องปิดบ่ต้องปิด บ่
วิววิวไหน
โคตรดี
คือพอคอยแบบว่าขับรถแบบชิวๆ
แบบโอ้โปเก็ตนี่กระจับ ติ๊กต็อกก็ลงมา
12
เฮ้ย โอ้โห
แต่
น่าจะเป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับ เดินอยู่กลางถนนนะครับ ก็ต้องดูไปนะครับ ว่า
เออแม่
จะมีอันตรายยังไงเกิดอันตรายยังไงหรือเปล่า ก็คอยติดตามนะครับ จากกู้ภัยดงหม้อทองครับ ติดตามอยู่
ปัง
โอ้โห
แล้วกีฬาวันนี้มันสเนมให้หนึ่ง
ยังลงก็ได้เลย
น่าจะเป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับ แล้วก็มีเดินไปแล้วก็ชูแขนนะครับ เหมือนกับโชว์กล้ามนะโชว์กล้าม เหมือนกับเบ่งกล้ามยังไงประมาณนั้น
เคย
มันยุงก็พ่ออย่างเดียวดิ
ดีนะที่ติ๊กต็อกซูมได้
คือคนปกติบ่หนาเดินกลางทางน่ะเดินริมๆนะ
โอ้เห็นไฟเลนล่ะวิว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 
ไซเรนเฮ้ยไซเรน
อีหลีมันเป็นไฟไซเรน
เออบ่เชื่อ
คือแม่งบ่อยากเลย
เออนี่แค่รถหลบให้ไอ้ชาย
ถ้ารถตามรถพีทเด้
แม้แต่หมายังต้องหลบ
แม่ง เออหมายังกลมกราบ เมื่อกี้มึงเห็นหมาตัวนี้กลมกราบ ผ่านคู่หลายคนเลย คือดีตอนนี้
คือบ่กลัว อย่างเลย